เปิดบ้านจาพนมดังระดับโลกแต่กลับใช้ชีวิตทำนาเลี้ยงควาย เป็นเรื่องราวที่มีคนให้ความสนใจ เรียกได้ว่าเป็นคนที่สำเร็จมากๆ สำหรับจาพนมยีรัมย์ พระเอกนักบู๊ที่ต้องบอกเลยว่าหลายคนนั้นต้องรู้จักเขาอยู่แล้ว ที่เขานั้นครองใจคนไทยทั้งประเทศ สำหรับผลงานที่โด่งดังของเขานั้น อย่างเช่น ภาพยนตร์ดังเรื่ององค์บาก ต้มยำกุ้ง องค์บากสองและสาม และ Fast and Furious เจ็ด เขานั้นโด่งดังถึงจะโด่งดังมากสักเพียงใด แต่เขาก็ยังไม่ลืมบ้านเกิดของตัวเอง ล่าสุดเจ้าตัวนั้นได้กลับมายังบ้านเกิดของเขาที่จังหวัดสุรินทร์ กลับมาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกับครอบครัว และเขานั้นยังอัปเดตให้เห็นถึงบรรยากาศของบ้านเกิดของเขาอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าทุ่งนาของเขาที่เขียวชอุ่ม และเขานั้นได้โพสต์ภาพทุ่งนาพร้อมภรรยาเอาไว้ และเขียนแคปชั่นไว้ว่า สูงสุดสู่สามัญ ต้องบอกเลยว่าเขาใช้ชีวิตแบบพอเพียงสุดๆ และอาจจะเรียกได้ว่าเปลี่ยนเพื่อเสริมความปังในชีวิตก็ว่าได้ เมื่อเขานั้นกลับบ้านเกิดมาครั้งนี้ไม่ได้กลับมามือเปล่าอย่างแน่นอน เพราะจาพนมนั้นได้หอบเงินมาง้อแม่ ห้าสิบ ล้าน ที่ยกให้กับคุณแม่ และได้กราบขอขมาแม่ พร้อมทั้งทำบุญให้กับคุณพ่อของเขาอีกด้วย